เราไปชมสวนทุเรียนกันดีกว่าคุณผู้ชม พูดถึงทุเรียนแล้ว ในเมื่อเราพูดถึงเรื่องของการผลิต พูดถึงเรื่องของการขายเราไปดูทุเรียนที่นี่กันค่ะ ที่จังหวัดพิษณุโลกของเรานะคะ ก็เปิดให้ชมสวนทุเรียนหลงรักไทยในตำนานที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก รสชาติจะเป็นอย่างไร ชมแล้วสามารถซื้อกลับได้ไหมไปติดตามกันค่ะ นายวันชัยกาญจนเพ็ญหรือว่าคุณน้อยนะคะ เจ้าของสวนทุเรียนหลงรักไทยหมู่ที่เจ็ดบ้านรักไทยตำบลชมพูอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกก็ได้พาชมสวนทุเรียนหลงรักไทยแห่งแรกในตำนานที่เป็นผลผลิตตอนนี้เนี่ยเริ่มออกมาแล้วค่ะ คนงานก็กำลังกุลีกุจอทำความสะอาดแล้วก็คัดแยกเกรดทุเรียนกันนะคะ ทั้งมีทั้งเกรด A เกรด B แล้วก็เกรด C ลงไปในตะกร้าพลาสติกนะคะ เพื่อที่จะจัดส่งลูกค้าตามออเดอร์ที่สั่งจองกันไว้ล่วงหน้าข้ามปีอ่ะคุณ ต้องบอกว่าข้ามปีสั่งจองกันแบบนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ขณะที่คนงานบางส่วนนั้นเร่งปีนทุเรียนที่ความสูงเกือบ ยี่สิบ เมตร ทำการเก็บทุเรียนที่แก่พร้อมกิน โดยใช้วิธีตัดขั้วแล้วก็ทิ้งผ่านกระสอบที่มีคนคอยรับอยู่ข้างล่าง อย่างชำนาญเลยทีเดียว ทางด้านของคุณวันชัยเนี่ยท่านบอกว่าสวนทุเรียนของตัวเองเนี่ยนะเป็นสวนทุเรียนที่ปลูกทุเรียนพันธุ์หลงรักไทยเป็นแห่งแรกของบ้านรักไทย
ค่ะ
มีเนื้อที่ สามสิบ ไร่ ทำการปลูกทุเรียนไว้ครั้งแรกเลยเนี่ย ห้าร้อย ต้น สืบเนื่องจากที่เป็นคนชอบกินทุเรียนมาก จนกระทั่งช่วงแรกๆเนี่ยนะได้นำต้นทุเรียนเนี่ยเป็นสายพันธุ์หลงลับแล แล้วก็หลินลับแลจากอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์มาปลูกไว้ที่นี่บริเวณนี้เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงขณะนี้เนี่ยเข้าปีที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วต้นทุเรียนนั้นสูงใหญ่มากค่ะ สามารถเก็บผลผลิตมาได้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันขายดิบขายดีด้วย แล้วก็ได้กินตลอดปีด้วยล่ะคุณ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งการทำสวนทุเรียนนะคะ ต้องอาศัยความใส่ใจแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ ต้องมีการใส่รหัสเป็นตัวเลขที่ต้นไว้เลยนะคะ หรือว่าตั้งชื่อให้กับทุเรียนทุกต้น
ค่ะ
เพื่อความสะดวกในการดูแล ปีปีหนึ่งเนี่ยค่ะ สามารถที่จะให้ผลผลิตได้ หนึ่งถึงสอง ครั้ง โดยไม่ใช้สารเคมี ใช้เพียงปุ๋ยธรรมดา แล้วก็เป็นของธรรมชาติเท่านั้น ข้อจำกัดของการดูแลต้นทุเรียนนั่นก็คือปัญหาในเรื่องของน้ำค่ะที่แต่เดิมเนี่ยใช้แบบโบราณก็คือจะใช้น้ำแบบว่ารองโอ่งเอาไว้ที่บริเวณที่ต้นทุเรียนในช่วงหน้าฝนฝนตกลงมานะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็จะวางไว้ทั่วสวนเลย แต่ปัจจุบันค่ะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ โดยการใช้น้ำแบบการวางท่อ ดึงน้ำจากแหล่งน้ำส่วนตัวที่อยู่หลังสวน แล้วก็แหล่งน้ำใกล้เคียงนะคะ มาหล่อเลี้ยงทุเรียนทุกต้น ส่วนปัญหาในเรื่องของสภาพอากาศที่บ้านรักไทยนี้ต้องบอกว่าอากาศแปรปรวนมากค่ะ และปีนี้ก็ร้อนแล้วก็แล้งมากเช่นเดียวกัน ทำให้ผลทุเรียนเนี่ยสุกเร็ว ที่ผ่านมานะคะ ก็เพิ่งเจอพายุฤดูร้อนพัดต้นทุเรียนหักโค่นเสียหาย
อืม
ปัจจุบันนะคะ ต้นเดิมเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ สามร้อย ต้น แล้วก็ได้พยายามปลูกขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะทดแทน และอีกหนึ่งปัญหานะคะ นั่นก็คือปัญหาในเรื่องของแรงงานที่ค่อนข้างจะหายากค่ะ โดยสวนของเราเองเนี่ยคือจะออกผลผลิตนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่อื่นเสมอ สามารถทำการตลาดได้เร็ว แล้วก็ดีกว่า โดยแบรนด์หลงรักไทยขณะนี้นะคะ ก็เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ซึ่งทางคุณพี่เขาเองเนี่ยเขาก็บอกนะคะว่าได้มีการจดทะเบียนการค้าเอาไว้แล้วนะคะ สำหรับทุเรียนหลงรักไทย ขนาดผลจะไม่ใหญ่มาก น้ำหนักจะอยู่ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า กิโลกรัม เปลือกจะบาง พูจะใหญ่ เนื้อก็จะเหลืองนวลเนียน แล้วก็หวานแบบละมุนค่ะ ที่สำคัญกลิ่นไม่ฉุน เนื้อไม่แฉะ ไม่เป็นเส้น
อืม
กินอร่อยกว่าสายพันธุ์อื่นๆนะคะ หลงหนึ่งลูกเนี่ยจะมีประมาณ ห้า พู และที่ปัจจุบันนะคะ ได้ทำการตลาดโดยเฉพาะภายในประเทศ ซึ่งมีผู้ที่มารับซื้อจากหน้าสวน แล้วก็เปิดขายจำหน่ายทางออนไลน์ ราคาหน้าสวนนะคะ ตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ สองร้อย บาท แล้วก็เปิดให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมสวนนะคะ ที่บ้านรักไทยได้ตลอดทั้งช่วงของที่ผลผลิตออก หากใครสนใจให้โทรไปถามหรือว่าโทรไปจองกับคุณพี่เขาก่อนนะคะ
ค่ะ
ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม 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 หนึ่ง หก ค่ะ สามเยอะมากจริงๆนะคะ หรือว่าใครจดไม่ทัน สามารถที่จะเข้าไปชมได้นะคะ ที่ทาง Facebook Fanpage ชื่อว่าสวนหลงรักไทยวันชัยกาญจนเพ็ญค่ะ